ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ Regression สัมผัสผวา เรื่องราวความลึกลับทั้งหมดของหนัง เริ่มต้นในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เราจะมาอยู่กับจอห์นเกรย์ช่างซ่อมรถคนหนึ่งที่โดนผู้กำกับเรียกเข้ามาพบ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ไม่นาน หลวงพ่อเบอร์มอนได้นำจดหมายของแองเจล่าลูกสาวของจอห์นมามอบให้ โดยในจดหมายแองเจล่าเขียนเอาไว้ว่าจอห์นได้ล่วงละเมิดแองเจล่าทำให้แองเจล่าต้องหนีออกไปอยู่ในโบสถ์ จอห์นที่เป็นพ่อของแองเจล่าพอเห็นข้อความในจดหมายเขาก็งงมาก เพราะในสมองของจอห์นไม่มีความทรงจำอะไรแบบนี้เลยสักนิด จอห์นจำไม่ได้ว่าตัวของเขาเคยทำแบบนั้นกับแองเจล่า ไม่นานนักนักสืบบูธมือดีของโรงพักก็ได้เข้ามาคุยกับจอห์น จอห์นเขายืนยันกับบูธว่าผมจำอะไรไม่ค่อยได้ เพราะตามปกติแล้วจอห์นชอบเมาเหล้าอยู่ตลอดเวลา ทำให้สมองเขาไม่ค่อยดี แต่ที่แน่ๆจอห์นเชื่อว่าแองเจล่าไม่ได้โกหก แองเจล่าเธอเป็นเด็กดี ถ้าเกิดข้อความในจดหมายนี้เขียนว่าผมเป็นคนล่วงเกินเธอละก็ แสดงว่าผมก็อาจจะทำจริงๆ ถึงแม้ว่าผมจะจำเรื่องที่แองเจล่าเขียนเอาไว้ไม่ได้ แต่ผมก็จะขอยอมรับความผิดว่าผมเป็นคนทำแบบนั้นกับลูกสาวตัวเอง พอออกมาจากห้องสอบสวน บูธก็เข้าไปคุยกับหัวหน้าว่านี่มันแปลกมากๆ ถึงแม้ว่าจอห์นจะยอมรับผิดว่าล่วงละเมิดแองเจล่า แต่จอห์นแค่สารภาพเพราะเห็นว่านั่นเป็นลูกสาว แต่ความจริงแล้วจอห์นจำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เนื่องจากว่าความผิดปกติทางด้านสมอง ด้วยเหตุนี้เองบูธจึงอยากไปเจอกับแองเจล่า เพื่อที่เขาจะได้คุยกับเธอตรงๆ แต่ว่าทางผู้กำกับก็ห้ามเอาไว้ เพราะแองเจล่ายังเป็นผู้เยาว์ แถมตอนนี้เธอยังไม่อยากคุยกับใครอีกด้วย ฉากต่อมาตัดมายังบ้านของแองเจล่า ที่ตอนนี้แองเจล่าไม่ได้อยู่ที่นี่ ตอนนี้ทั้งบ้านมีแค่คุณยายอยู่คนเดียว นักสืบบูธกับเจ้าหน้าที่จอร์จก็ได้เข้าไปคุยกับคุณยาย คุณยายเธอมีนามสกุลว่าเกร พอยายเกรโดนถามเรื่องเกี่ยวกับหลานสาว คุณยายก็ไม่สามารถตอบได้ ยายไม่รู้ว่าสิ่งที่แองเจล่าเขียนในจดหมายเป็นความจริงหรือเปล่า หลังจากถามยายไปอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยสักอย่าง บรูซก็เลยขอขึ้นไปดูบนห้องนอนของแองเจล่า จังหวะที่บรูซกำลังจะเดินขึ้นไปบนบันได จู่ๆเจ้าหน้าที่จอดเพื่อนของบรูซเขาก็ดันพูดขึ้นมาเองว่า ห้องนอนของแองเจล่าอยู่ด้านในสุดชั้นสองของตัวบ้าน บรูซพอได้ยินแบบนี้เขาก็งงอยู่แป๊บหนึ่ง ว่าจอร์จมันรู้รายละเอียดแบบนี้ได้ยังไงกัน พอเข้าไปในห้องของแองเจล่า ปรากฏว่าข้าวของภายในห้องก็ถูกวางเอาไว้อย่างปกติ แต่มีอย่างหนึ่งที่บรูซสังเกตได้ ซึ่งนั่นก็คือรูปถ่ายที่วางเอาไว้บนโต๊ะรูปถ่ายใบนี้มันมีเด็กผู้ชายอยู่ด้วย พอลงมาถามคุณยายถึงเรื่องของเด็กผู้ชายในรูปถ่าย คุณยายก็บอกว่าเด็กน้อยคนนั้นมีชื่อว่ารอย เขาเป็นน้องชายของแองเจล่า รอยหนีออกไปจากบ้านนานแล้ว นานๆทีเขาจะโทรกลับมาสักครั้ง หลังจากขับรถออกมาจากบ้านคุณยาย เจ้าหน้าที่จอร์จก็ได้พูดขึ้นมาว่า ตัวของเขานั้นรู้จักกับบ้านหลังนี้มานานมากแล้ว จอร์จเห็นแองเจล่ามาตั้งแต่สมัยเธอยังเป็นเด็ก แองเจล่าเธอเป็นเด็กที่ประหลาดมาก บางทีเธออาจแต่งเรื่องการล่วงละเมิดนี้ขึ้นมาเองก็ได้ บางทีเธอแค่อยากจะหนีไปจากบ้าน เหมือนกับที่น้องชายของเธอหนีออกไปก่อน แต่บูธที่เป็นคนรักและดูแลเด็กเป็นอย่างดี เขาก็ไม่คิดว่าเด็กอายุสิบเจ็ดจะสามารถโกหกได้ ฉากต่อมาตัดมาที่สถานีตำรวจ คุณหมอเดนอาจารย์จิตวิทยาชื่อดังก็ได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้กับบูธ หมอเดนตั้งข้อสงสัยถึงพฤติกรรมของจอห์น บางทีจอห์นอาจสร้างความทรงจำขึ้นมาเพื่อปกปิดความผิดของตัวเอง ความทรงจำของจอห์นนั้นถูกซ่อนเอาไว้ ทำให้จอห์นจำไม่ได้ว่าเขาเคยทำอะไรกับลูกสาวลงไปบ้าง ดังนั้นหมอเดนจึงอยากใช้การสะกดจิตเพื่อดึงเอาความทรงจำของจอห์นออกมา ฉากต่อมาพอคุณหมอเดนนำตัวจอห์นมานั่งสะกดจิต โดยขั้นตอนการสะกดจิตนั้นก็คือการนั่งจ้องก้านเหล็กเพื่อฟื้นฟูความทรงจำ ส่วนบูธก็คอยอ่านข้อความของแองเจล่าไปด้วย เพื่อทำให้จอห์นนึกถึงความทรงจำที่ขาดหายไปออกให้ได้ และแล้วในที่สุดจอห์นก็ได้เห็นภาพที่หายไปจากสมอง ภาพนั้นเป็นเงาลางๆที่จอห์นกำลังยืนมองใครบางคน ผู้ชายคนนั้นใช้เชือกมัดแองเจล่าติดกับเตียง ชายคนนั้นมีสายพาดเอวคล้ายกับที่ใส่ปืน พวกบูธกับหมอเดนพอได้ยินแบบนี้ก็ตกใจ กลายเป็นว่ามีคนร้ายมากกว่าหนึ่งคน หมอเดนก็พยายามบอกให้จอห์นตั้งใจมองดีๆ พยายามนึกช้าๆว่าชายคนนั้นเป็นใครกันแน่ จอห์นที่โดนคุณหมอกับบูธกดดัน เขาก็นั่งเหงื่อตกย้อนนึกถึงภาพในอดีต ภาพเมื่อหนึ่งปีก่อนตอนนั้นเขายืนถือกล้องถ่ายรูปมันเป็นการทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างที่จอห์นก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไร จอห์นมองเห็นตัวเองกำลังยืนถ่ายภาพเก็บเอาไว้ แล้วชายอีกคนที่ยืนอยู่ตรงหน้านั้นก็คือจอร์จเดวิด เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ขับรถไปส่งบูธก่อนหน้านี้นั่นเอง บรูซพอได้ยินชื่อนี้เขาก็รีบวิ่งลงไปหาจอร์จที่ชั้นลานจอดรถด้านล่าง บรูซถามกับจอห์นว่านายทำอะไรลงไป ฉันได้ยินคำสารภาพจากจอห์นมาแล้ว จอห์นบอกแล้วว่าแกทำอะไรกับแองเจล่า จอร์จเน็ตบิดพอโดนถามแบบนี้เขาก็ทำหน้างง เน็ตบิดทำหน้าไม่เข้าใจว่าบรูซกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ แต่บรูซที่ตอนนี้โกรธจัดเลือดขึ้นหน้าไปแล้ว เขาก็ตะโกนด่าว่าแกคือคนที่ล่วงเกินอแมนดา พอพูดจบบรูซก็แทงเข่าใส่เดดบิดพร้อมกับใช้กุญแจมือล็อกแขนเพื่อนตำรวจเอาไว้อย่างแน่น ไม่นานนักหลังจากตัวของเดดบิกถูกนำมาขัง ทนายของเดดบิดที่เป็นเพื่อนของบรูซก็เข้ามาขอดูรูปที่บรูซอ้างถึงหน่อย แต่บรูซก็ดันไม่มีรูปที่อ้าง ส่วนด้านหัวหน้าของบรูซพอเห็นลูกน้องที่เพิ่งจับคนของตัวเองเขาก็รู้สึกเซ็งมากๆ เพราะใครจะไปคิดว่าหนึ่งในคนร้ายดันเป็นตำรวจแต่ในเมื่อเรื่องนี้ยังไม่มีหลักฐาน ตัวของเดสบิดก็เลยเป็นได้แค่ผู้ต้องสงสัย บรูซต้องรีบหาหลักฐานมาให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นเนสบิดได้รับการปล่อยตัวแน่ บรูซพอได้ไฟเขียวจากเจ้านาย เขาก็รีบพาคุณหมอเดนไปเจอกับแองเจล่าที่โบสถ์ทันที ฉากต่อมาตัดมายังที่โบสถ์พอบรูซได้เจอกับแองเจล่าบรูซก็รัวคำถามใส่แองเจล่าทันทีบรูซอยากรู้ว่ามีใครกันบ้างที่อยู่ในห้องกับเธอรวมถึงเรื่องพิธีกรรมบางอย่างที่พ่อของหนูบอกเอาไว้ด้วยแองเจล่าที่ไม่กล้าเล่าออกมาจากปากของตัวเองเพราะเธอรู้สึกอับอายมากเธอจึงเลือกใช้วิธีเขียนข้อความลงใส่สมุดแทนไม่นานนักหลังจากแองเจล่าเขียนข้อความเสร็จบรูซกับหมอเดนก็ได้อ่านดูข้อความเหล่านั้นแองเจล่าเขียนเอาไว้ว่าไม่ใช่แค่ครั้งเดียวที่พ่อทำกับหนูแบบนั้นบนตัวของแองเจล่ามีรอยแผลรูปไม้กางเขนกับหัวอยู่ด้วยมันเป็นรอยแผลที่จอห์นทำเอาไว้บนท้องของแองเจล่าซึ่งในคืนนั้นในห้องของแองเจล่ายังมีผู้ชายอีกหนึ่งคนบรูซพอได้เห็นจดหมายนี้เขาก็เลยยื่นรูปถ่ายให้แองเจล่าดูเพื่อให้แองเจล่าชี้ตัวว่าใครกันคือผู้ชายคนนั้นแล้วผลปรากฏว่าคนคนนั้นก็คือจอร์จเดดบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจคนเดียวกับที่จอห์นบอกเอาไว้ก่อนหน้าทำให้ตอนนี้บรูซมีพยานสองปากแล้วที่ชี้ตัวว่าเจ้าหน้าที่จอร์จเดดบิดนั้นเป็นคนสมรู้ร่วมคิดด้วย ฉากต่อมาหลวงพ่อเบอร์มอนก็ได้นำจดหมายอีกฉบับไปให้จอห์นดูหลวงพ่อถามจอห์นว่าแกทำอะไรลงไปกับแองเจล่าแกมาที่โบสถ์ของฉันเพื่อย่ำยีบาปที่แกทำใช่หรือเปล่าแกทำให้โบสถ์ของเราเสื่อมเสียพูดออกมาสิจอห์นยังมีใครอีกบ้างที่ทำร้ายแองเจล่า ฉากต่อมาตัดมาที่ร้านอาหารภายในเมืองข่าวที่เกิดขึ้นก็ดังเป็นพลุแตกคนรู้ไปทั่วประเทศเพราะว่าผู้ต้องสงสัยในพิธีกรรมดันเป็นตำรวจขณะเดียวกันด้านบูธที่กลับมาถึงบ้านเขาก็เห็นรายการในทีวีที่ตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องพิธีการบูชาซาตานโดยในรายการบอกว่ามีการทำแผลลงบนตัวของเหยื่อโดยอ้างว่าแผลนั้นเป็นการกระทำของพระเจ้าบรูซพอได้ยินแบบนี้เขาก็ดูสนใจมากๆเพราะว่าแผลที่ว่านั้นมันเหมือนกับของแองเจล่า เช้าวันต่อมาจู่ๆจอห์นที่โดนขังอยู่ในห้องก็เกิดสะดุ้งตื่นจอห์นลุกขึ้นมาตะโกนโวยวายเสียงดังจอห์นร้องตะโกนว่าฉันจำได้แล้วฉันจำได้แล้วว่าในห้องนั้นมีคนมากกว่า ห้าหก คนพวกเขาทาหน้าสีขาวปกปิดใบหน้าจริงๆพอได้ข้อมูลมาจากจอห์นหัวหน้าก็เรียกประชุมด่วนผู้กำกับเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับพิธีการบูชายัญซาตานแน่ๆหลังจบการประชุมเจ้าหน้าที่ชาลีก็วิ่งเข้ามาบอกทั้งสองคนว่าตอนนี้มีคนเจอรอยลูกชายของจอห์นที่หนีออกไปจากบ้านแล้วรอยอาจรู้อะไรบางอย่างที่จอห์นกับแองเจล่าไม่ยอมบอกหลายชั่วโมงต่อมาหลังจากนั่งเครื่องบินมาหารอยน้องชายของแองเจล่ารอยที่รู้ว่าพี่สาวโดนพ่อทำร้ายเขาก็ยอมให้ความร่วมมือแต่ว่ารอยก็ดันมีอาการหลงลืมเหมือนกับจอห์นรอยจำเรื่องราวสมัยเด็กๆไม่ได้เลยสักอย่างคุณหมอเดนจึงต้องใช้วิธีการสะกดจิตเพื่อดึงเอาความทรงจำนั้นออกมา ไม่นานนักพอรอยโดนสะกดจิต เขาก็สามารถนึกย้อนกลับไปเห็นภาพของผู้คนมากมายในชุดสีดำ คนพวกนั้นทาใบหน้าด้วยสีขาว ใบหน้าของพวกเขาดูน่ากลัว แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นรอยก็ไม่กล้านึกถึงอีกต่อไปเลย เพราะมันรุนแรงมากจนทำให้รอยถึงกับอาเจียนหลุดออกจากการสะกดจิต หลังจบการสะกดจิตบรูซกับหมอเดนก็ได้นั่งเครื่องบินกลับไปที่บ้าน ระหว่างทางหมอเดนก็ไม่เข้าใจว่าข้อมูลที่ได้มาจากรอยมันไม่ตรงกับแองเจล่า แองเจล่าบอกว่าเธอโดนพ่อทำร้ายเมื่อหนึ่งปีก่อน แต่รอยบอกว่าเขาโดนทำร้ายสมัยยังเป็นเด็ก แล้วถ้าเกิดมีคนมากมายขนาดนั้นเข้าไปในบ้าน มันเป็นไปได้ด้วยหรอที่จะไม่มีใครสักคนรู้เรื่อง คุณยายของแองเจล่าเธอต้องปิดบังอะไรเอาไว้อีกแน่ๆ บางทีคุณยายอาจเป็นหนึ่งในคนสวมชุดคลุมที่ว่านั้นก็ได้ ด้วยเหตุนี้เองพอกลับมาถึงบ้าน บรูซก็เลยขอหมายค้นเข้าไปตรวจทุกซอกทุกมุมในไร่ของคุณยาย เพราะไม่แน่ว่ายายอาจซ่อนอะไรเอาไว้จริงๆ ตัดมาที่สถานีตำรวจวันนี้เจ้าหน้าที่จอร์จเดดบิดก็ได้เข้าไปรับการทดสอบเครื่องจับโกหก แต่ว่าจอร์จเดดบิดก็สามารถผ่านเครื่องจับโกหกได้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งผู้กำกับก็ได้หอบแฟ้มของ เอฟ บี ไอ มายื่นให้กับบรูซ เอฟ บี ไอ มีการสืบเรื่องของลัทธิบูชาซาตานจริงๆ แต่ว่าข้อมูลมันยังไม่ชัดเจนมากพอ ฉากต่อมาตัดมาที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าวันนี้แองเจล่าก็ได้ไปหาหมอ เพื่อให้คุณหมอยืนยันรอยแผลที่อยู่บนท้องของเธอแต่ว่าแองเจล่าเกิดปฏิเสธการรักษา เพราะว่าเธอรู้สึกอับอาย ทำให้บรูซต้องเข้ามาช่วยพูดด้วยตัวเอง จนแองเจล่ายอมเปิดแผลให้บรูซดู รอยแผลที่อยู่บนท้องของแองเจล่านั้นเป็นรูปไม้กางเขนกับหัว ซึ่งดูจากภาพรวมแล้วรอยแผลมันยังดูแดงๆอยู่เลย พอออกมาจากโรงพยาบาล นักสืบบรูซก็ได้เปิดฟังเสียงเทปอันใหม่ที่เพิ่งได้มาจากการคุยกับแองเจล่าในวันนี้ แองเจล่าให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าโรงนาของคุณยาย มันเคยใช้เป็นที่ทำพิธีกรรมแปลกประหลาดของซาตาน แองเจล่าบอกว่าในโรงนานั้นมีคนเป็นร้อยคนแต่งกายในชุดสีดำ สมาชิกบางคนทำกิจกรรมขย่มกันบนรถหลายคู่ พวกเขาไม่สนใจด้วยซ้ำว่าจะมีใครมองดูอยู่บ้าง ส่วนพวกผู้อาวุโสของกลุ่มลัทธิพวกเขาเอาตุ๊กตาเหล่านั้นมาทำลายทิ้ง โดยแองเจล่าอ้างว่าศพของตุ๊กตาที่ว่านั้น มันล้วนถูกฝังอยู่ในสนามหญ้าหน้าบ้านของคุณยายเองนั่นแหละ บรูซที่เปิดฟังเทปไปด้วยเขาก็พยายามจินตนาการภาพตาม จนทำให้บรูซเห็นภาพหลอนกลัวจัดจนวิ่งหนีออกมาด้านนอก ด้วยเหตุนี้เองบรูซจึงสั่งให้มีการรื้อสนามหญ้าเพื่อหากระดูกหรืออะไรก็ได้ที่บ่งบอกว่ามีคนโดนฝังอยู่จริงๆ ฉากต่อมาตัดมาที่สถานีตำรวจ ระหว่างที่บรูซกำลังประชุมอยู่กับหัวหน้า แองเจล่าที่ก่อนหน้านี้ไม่กล้าเจอกับผู้คน แต่เธอดันเข้ามาหาบรูซก่อน แองเจล่าบอกกับบรูซว่าเธอรู้สึกกลัว แองเจล่าคิดว่ากำลังมีใครสะกดรอยตามเธออยู่ เวลาไปไหนมาไหนชอบมีคนมองหน้าเธอ แถมบางทีตอนกลางคืนก็มีคนโทรเข้ามาด้วย แต่พอถามไปว่าใครโทรมา ปลายสายก็ดันเงียบไม่ตอบอะไรเลยสักอย่าง หลังจากที่แองเจล่าระบายเรื่องทุกอย่างให้บรูซฟังจนพอใจ นักสืบบรูซก็ได้อาสาขับรถพาแองเจล่าไปส่งที่โบสถ์แองเจล่าที่อยากขอบคุณบรูซก็เลยหยิบไบเบิลแบ่งให้บรูซหนึ่งเล่ม แถมเธอยังส่งยิ้มหวานๆให้บรูซก่อนออกไปจากรถอีกด้วย ระหว่างทางขับรถกลับมาที่บ้านบรูซเขาก็คอยนึกถึงคำพูดของแองเจล่าคำพูดที่ว่ามีคนแอบสะกดรอยตามเธอ แล้วจู่ๆทันใดนั้นบรูซก็สังเกตเห็นว่ามีคนกำลังจ้องมองมาที่รถของเขาจริงๆด้วย หรือบางทีกลุ่มคนพวกนี้อาจหมายหัวบรูซแล้วก็เป็นไปได้ เพราะว่าบรูซดันไปยุ่งกับแองเจล่า แองเจล่าที่เป็นเหมือนนางฟ้าของพิธีกรรมบูชาซาตาน ฉากต่อมาระหว่างที่บรูซกำลังจะเข้านอน จู่ๆก็เกิดมีคนในชุดสีดำบุกเข้ามาในบ้านพวกคนเหล่านี้จับตัวบรูซกดลงกับเตียง บรูซพอโดนจับเขาก็พยายามดิ้นสู้ แต่ว่าแรงของพวกมันก็มีเยอะกว่า แล้วในเวลาต่อมาหนึ่งในพวกลัทธิที่เป็นผู้หญิง เธอก็ได้ถอดชุดคลุมตัวนอกออก เผยให้เห็นร่างกายสุดงดงามของหญิงสาวหุ่นนางแบบ หญิงสาวคนนี้กระโจนเข้ามาใส่บรูซอย่างรุนแรง แต่พอลืมตาขึ้นมาอีกที สาวงามตรงหน้าก็ได้กลายร่างเป็นหญิงชราหน้าตาน่ากลัว บรูซพอฝันเห็นคนเหล่านี้เขาก็ตกใจสะดุ้งตื่นจนตกลงมาจากเตียง เช้าวันต่อมาบรูซที่เริ่มเครียดจากฝันแล้วเขาก็เข้าไปโวยวายใส่จอห์นบรูซตะโกนแผดเสียงร้องว่าแกไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม แกไม่รู้เลยว่าลูกสาวแกเจออะไรบ้าง ลูกของแกโดนพวกลัทธิไล่ล่า แต่แกไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง คนในชุดคลุมสีดำพวกนั้นเป็นใคร พอออกมาจากห้องขัง คุณหมอเดนก็เข้ามาเตือนว่านายเครียดมากไปหรือเปล่า ไอ้คำพูดที่พูดเมื่อกี้มันไม่มีหลักฐานอะไรเลยสักนิด ผมรู้สึกว่าช่วงนี้คุณได้ฝันแปลกๆบ้างหรือเปล่าบรูซ บรูซพอโดนทักเรื่องความฝัน เขาก็ถึงกับสะดุ้งที่หมอจับสังเกตได้ว่าบรูซกำลังเปลี่ยนแปลงไป ฉากต่อมาตัดมายังที่โบสถ์ บรูซกับหมอเดนก็ได้พาคุณยายมาเจอกับแองเจล่า คุณยายโมโหที่แองเจล่าแต่งเรื่องต่างๆขึ้นมาใส่ร้ายครอบครัวตัวเอง แต่บรูซก็บอกว่ารอยกับแองเจล่ารวมถึงจอห์นทั้งสามคนให้การสอดคล้องกัน มีแต่คุณยายคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง ทั้งที่เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นในไร่ของคุณยาย แต่ทางคุณยายก็ยังยืนยันว่ามันเป็นเรื่องเลวไหล ฉันรู้ตัวดีว่าฉันทำอะไรลงไป ไปเอาความคิดบ้าๆนั้นมาจากไหนว่าฉันฝังคนเอาไว้ในสวนหน้าบ้าน ตัวของแกจะต้องชดใช้แองเจล่า แกต้องชดใช้ที่กล้ามากล่าวหาว่าฉันเป็นฆาตกร หลังจากคุณยายออกไปจากโบสถ์ แองเจล่าที่โดนยายด่า เธอก็เสียใจเป็นอย่างมากที่ยายจำอะไรไม่ได้ ยายจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างว่ายายฆ่าคนไปเยอะขนาดไหน ส่วนหมอเดนเขาก็คิดว่าทั้งจอนทั้งลอย รวมถึงตัวคุณยายพวกเธอกำลังปกปิดความทรงจำอยู่เหมือนกัน ส่วนบูธเขาก็คิดว่านี่อาจเป็นพลังของปีศาจก็เป็นได้ ปีศาจซาตานมันอาจใช้พลังปิดกั้นความทรงจำ ขณะเดียวกันด้านคุณยายที่กำลังนั่งรถไปกับหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็ได้หยิบเอารูปวาดปีศาจออกมาให้คุณยายดู รูปวาดพวกนี้อแมนด้าเป็นคนวาดเอาไว้ มันเป็นภาพที่เธอเห็นในขณะทำพิธีกรรม หลายชั่วโมงต่อมาบรูซที่กำลังนั่งดูรายการทีวีอยู่ในบ้าน ปรากฏว่าในคืนนี้ก็ได้มีคนโทรมาหาบรูซ แต่ว่าปลายสายก็เอาแต่เงียบไม่ยอมพูด บรูซที่กลัวจะเป็นเหมือนในฝันเขาก็เลยเดินไปหยิบปืนมาวางไว้ข้างตัวตัดมาที่ฝั่งของคุณยาย หลังจากได้ฟังเรื่องราวปีศาจคุณยายก็เครียดมาก คุณยายเธอก็เลยเผลอดื่มไปนิดหน่อยก่อนเข้านอน แต่แล้วจู่ๆคุณยายก็ได้ยินเสียงแมวของตัวเองร้องดังมาจากโรงนา ด้วยความสงสัยคุณยายก็เลยเดินไปดู ไม่นานนักพอแมวมันวิ่งออกมา ปรากฏว่ามันก็มีสิ่งอื่นตามออกมาด้วย มันไม่ได้มีแค่แมว ยายเห็นปีศาจตัวหนึ่งตาสีแดงเหมือนกับในภาพวาดของแองเจล่าคุณยายพอเห็นเธอก็ตกใจวิ่งล้มลุกคลุกคลานเข้าไปในบ้าน แต่เสียงของปีศาจตาแดงมันก็ไล่ตามมาไม่ยอมหยุด คุณยายที่วิ่งหนีขึ้นไปบนชั้นสอง เธอก็ดันไม่ทันระวังตัว จนเธอชนใส่กระจกทะลุตกลงมาที่หน้าบ้านเสียงดังสนั่น เช้าวันต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงบรูซก็ได้เข้ามาที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ชาลีคิดว่านี่ต้องเกี่ยวกับปีศาจแน่ๆ หรือว่าความจริงแล้วปีศาจกับซาตานจะมีอยู่จริงๆ ส่วนด้านคุณยายเธอรอดตายมาได้แต่ก็ยังไม่ได้สติ ตอนนี้คุณยายถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ฉากต่อมาตัดมายังที่ลานกว้างข้างตัวโบสถ์ แองเจล่าพอได้ทราบข่าวของคุณยายเธอก็รู้สึกเสียใจมาก แองเจล่าเสียคนในครอบครัวไปหมดแล้ว เธอเสียใจมากหันไปซบไหล่ของบรูซอย่างนุ่มนวล บรูซที่ไม่ทันตั้งตัวก็เลยเผลอปล่อยให้แองเจล่าเข้ามาใกล้ๆ แองเจล่าที่ว้าเหว่สุดๆก็เลยหันไปจูบปากบรูซหนึ่งที นักสืบบรูซที่หวั่นไหวไปกับแองเจล่าก็เลยเผลอตัวจูบไปตั้งหลายวินาที แล้วพอดึงตัวออกมาบรูซก็เพิ่งหันไปเห็นว่าหลวงพ่อกำลังยืนดูอยู่ด้วย ด้วยความรู้สึกผิดและความตกใจ บรูซก็รีบขับรถหนีออกมาจากโบสถ์ ฉากต่อมาตัดมาที่โรงพยาบาล ปรากฏว่ารอยก็ได้เข้ามาเยี่ยมคุณยาย คุณยายที่รอดตายมาได้เธอก็บอกรอยว่า พวกมันจะมาฆ่ายาย พวกมันเตือนมาให้ยายพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่รอยที่เห็นอาการของคุณยายก็บอกว่านี่มันไม่ใช่ปีศาจ ที่ยายของผมเพ้อเจ้อแบบนี้ก็เป็นเพราะว่ายายกลับมาดื่มเหล้า รอยเดินออกไปบอกกับบรูซว่ายายผมปกติดี เธอแค่ดื่มเหล้าเยอะเกินไปจนเห็นภาพหลอน ยายของผมไม่เคยทำร้ายผมมาก่อน เธอไม่เคยทำร้ายคนในบ้าน พูดไปพูดมารอยก็หันไปเห็นหลวงพ่อคนเดิมที่เข้ามาปั่นหัวชาวบ้าน หลวงพ่อคนนี้ชอบพูดเรื่องปีศาจให้คนเชื่อ แกมันเป็นนักเทศจอมโกหก พวกแกออกไปจากชีวิตของฉันกับยายได้สักที บรูซกับหมอเดนพอโดนไล่ออกมาทั้งสองคนก็คิดว่ารอยคงเจ็บปวดมากละมั้งที่มันเกิดเรื่องแบบนี้เขาจึงอยากปกป้องยายของตัวเองส่วนด้านหลวงพ่อเขาก็ย้ำเตือนว่านี่มันเป็นเพราะพลังของปีศาจปีศาจนั้นอยู่ในตัวของรอยกับคนในบ้านปีศาจมันจะเข้ามาปั่นหัวของเราสร้างให้เราเป็นเหมือนกับมันพูดจบหลวงพ่อก็แจกไม้กางเขนให้บรูซหนึ่งอันเพื่อว่าบรูซจะใช้มันในการไล่ปีศาจพอบรูซรับไม้กางเขนนั้นมาคุณหมอเดนก็รู้สึกผิดหวังกับนักสืบบรูซมากที่ตอนนี้นักสืบดันไปเชื่อเรื่องปีศาจแทนที่เขาจะเชื่อหลักการที่มันพิสูจน์ได้ก่อนแยกย้ายกันกลับบ้านบรูซก็หันไปเห็นชายคนหนึ่งใส่เสื้อฮู้ดยืนสูบบุหรี่ชายคนนั้นหันหน้ามองมาที่บรูซในความมืดชัดเจนแล้วว่ามีคนกำลังตามตัวบรูซอยู่จริงๆมันเหมือนที่เองเจร่าบอกเอาไว้ไม่มีผิด ฉากต่อมาพอบรูซกลับมาถึงบ้านค่ำคืนนี้ก็ได้มีโทรศัพท์โทรเข้ามาอีกแล้วแต่ก็เหมือนเดิมปลายสายไม่ยอมพูดอะไรเลยสักคำทว่าสิ่งที่แตกต่างจากครั้งก่อนก็คือหนังได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่าคนที่โทรมาจริงๆนั้นก็คือแองเจล่าไม่ใช่พวกลัทธิหรือว่าใครอื่นเลยแต่ว่าแองเจล่านั่นแหละคือคนที่โทรเข้ามาปั่นหัวบรูซหลายชั่วโมงต่อมาหลังจากบรูซเผลอหลับไปบรูซก็ได้ตื่นขึ้นมาเห็นคุณยายคนหนึ่งเธอกำลังยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆคุณยายคนนี้ทำปากจู่ด้วยแล้วพอเปิดตามองดีๆคนด้านหลังของคุณยายก็คือจอร์จนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีผู้คนอีกมากมายพวกเขายืนล้อมเตียงของบรูซหลายสิบคนแต่แทนที่ตัวของบรูซจะนอนอยู่ในห้องเขาก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าตัวเองโดนย้ายมาที่โรงนาของคุณยายพวกลัทธิปีศาจยื่นมีดให้กับบรูซเพื่อให้เขาเป็นคนฆ่าเครื่องบูชายัญในครั้งนี้บรูซที่ไม่กล้าทำเขาก็พยายามตะโกนโวยวายจนในที่สุดบรูซก็ได้หลุดออกมาจากความฝัน เช้าวันต่อมาบรูซที่โดนหลอกในความฝันมาสองวันติดๆเขาก็เกิดเห็นภาพหลอนมองคนรอบตัวกำลังจ้องมาที่ตัวเองแล้วพอมาถึงที่ทำงานปรากฏว่าเจ้าหน้าที่จอร์จก็ได้รับการปล่อยตัวบรูซพอเห็นเขาก็โมโหจะวิ่งเข้าไปต่อยเพราะจอร์จมันคือฆาตกรเนื่องจากว่าบรูซเพิ่งฝันเห็นหน้าของมันมาหยกๆว่าจอร์จคือหนึ่งในคนสวมชุดคลุมสีดำแต่ว่าพวกเพื่อนๆก็เข้ามาลากตัวบรูซออกไปได้ก่อนที่พวกเขาจะมีเรื่องแล้วพอคุณหมอเดนเข้ามาหาบรูซก็เอาแต่โวยวายว่าฉันเห็นมาแล้วฉันเห็นพวกชุดดำว่ามีใครบ้างพวกมันมีทั้งคนหนุ่มสาวรวมถึงคนแก่ชราคุณหมอเดนพอได้ฟังแบบนี้เขาก็รู้สึกเสียใจมากเพราะเหมือนว่าคนที่ต้องได้รับการบำบัดคงจะเป็นนักสืบบูธซะมากกว่าหมอเดนยื่นยาระงับประสาทให้บูธกินบูธที่ตอนนี้สติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเขาก็ยอมรับยามากินเพราะบูธเองก็รู้ตัวเหมือนกันว่าสมองของเขาเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ส่วนด้านผู้กำกับก็สั่งให้บูธไปพักร้อนก่อนหยุดทำคดีนี้แล้วไม่ต้องสนใจมันอีกต่อไปแต่บูธเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆบูธเข้าไปคุยกับจอห์นอีกครั้งเพื่อถามเรื่องเกี่ยวกับรอยแต่จอห์นก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าเขาจำอะไรไม่ได้ จอห์นรับสารภาพว่าตัวเองทำร้ายแองเจล่าจริงแต่ผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าเพราะผมไม่อยากทำให้ลูกสาวเดือดร้อนส่วนภาพที่เคยเห็นก่อนหน้าตอนโดนสะกดจิตตอนนี้จอห์นก็ไม่รู้เลยว่าภาพที่เห็นก่อนหน้ามันใช่ของจริงหรือเปล่าหรือว่าจอห์นแค่คิดไปเองบรูซที่ตอนนี้ปวดหัวเป็นอย่างมากเขาก็เลยไม่มีหลักฐานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยสักอย่างนอกจากคำพูดของคนสามคนที่มีดีแค่ลมปาก ฉากต่อมาตัดมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งระหว่างที่บูธกำลังนั่งเครียดอยู่นั้นบูธก็ได้เงยหน้าขึ้นไปเห็นแผ่นป้ายโฆษณาฝั่งตรงข้ามใบหน้าของคุณยายใส่แว่นทำปากจูอยู่บนป้ายโฆษณาซึ่งมันเป็นภาพเดียวกับที่บรูซเห็นในความฝันกลายเป็นว่าบรูซเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันเป็นภาพหลอนที่เกิดจากความคิดของเขาเองพอรู้แบบนี้แล้วบรูซก็เลยรีบเข้าไปคุยกับหมอเดนบรูซพยายามอธิบายว่าตอนนี้ผมเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้วล่ะสาเหตุที่รอยกับจอนรวมถึงคุณยายเห็นภาพหลอนเหมือนกันมันเกิดจากการอุปทานหมู่เวลาที่พวกเขาโดนสะกดจิตจะทำให้จิตใจของพวกเขาอ่อนแอ บวกกับที่พวกเราทุกคนพยายามเล่าเรื่องของแองเจล่ายัดเข้าไปในหัวของคนเหล่านั้นทำให้พวกเขาสร้างภาพในหัวขึ้นมาตามเรื่องราวของแองเจล่าแสดงว่าเรื่องทั้งหมดมันไม่เคยเกิดขึ้นจริงๆแต่ว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่นักสืบบรูซยังสงสัยซึ่งนั่นก็คือเรื่องของเจ้าหน้าที่จอร์จเน็ตบิดเน็ตบิดมันต้องทำอะไรเอาไว้แน่ๆเพราะว่าเน็ตบิดมันเกี่ยวข้องกับคนในบ้านหลังนั้นแต่ว่าหมอเดนที่ไม่อยากรับฟังอะไรเพิ่มเติมเขาก็อยากให้บรูซไปนอนพักซะคุณต้องหยุดคิดเพ้อเจ้อแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นฉากต่อมาพอนักสืบบรูซกลับมาถึงบ้านจู่ๆก็มีชายสองคนในชุดไอ้โม่งแอบเข้ามากระทืบบรูซจากในความมืดแต่บรูซที่มีปืนอยู่ในมือก็ชักออกมาสั่งให้พวกมันหยุดเดี๋ยวนี้พอทั้งสองคนโดนถอดไอ้โม่งปรากฏว่าพวกโจรดันเป็นเน็ตบิดกับเพื่อนตำรวจเน็ตบิดรู้สึกแค้นที่บรูซทำให้อาชีพตำรวจของเขาพังพินาศบรูซที่ถือปืนอยู่ในมือก็เลยยื่นข้อเสนอกับเน็ตบิดว่าฉันจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครแต่แกต้องยอมบอกความจริงที่เกี่ยวกับแองเจล่าเน็ตบิดพอโดนถามแบบนี้เขาก็หัวเราะลั่นเพราะเน็ตบิดเคยบอกไปแล้ววันนั้นที่เรานั่งกันอยู่ในรถยนต์ฉันบอกแกตลอดว่าแองเจล่าหลอนเพอเจอร์ไปเองไม่เชื่อแกก็ลองไปพิสูจน์ด้วยฝีมือของแกเองเลยสิ ฉากต่อมาตัดมายังที่โบสถ์นักสืบบูธก็ได้เข้ามาคุยกับแองเจล่าบูธอ้างว่าเขารู้แล้วว่ามีใครอยู่ในลัทธิบ้างพอแองเจล่าออกมานั่งฟังที่บรูซพูดบูธก็แกล้งทำเป็นหยิบสมุดโน้ตที่ไม่ได้จดอะไรสักอย่างขึ้นมาอ่านบูธโกหกว่าเนสบิดยอมสารภาพความจริงทุกอย่างแล้วเริ่มจากการแต่งเรื่องว่าพวกนั้นทำพิธีกรรมขึ้นมาเพื่อที่พวกมันจะสร้างเครื่องสังเวยในการบูชาซาตานพวกมันจึงต้องการตัวของหญิงสาวเพื่อมาสร้างเครื่องบูชายัญแองเจล่าพอได้ยินแบบนี้เธอก็พยักหน้าตอบรับว่าใช่เนสบิดพูดถูกหมดทุกอย่างแองเจล่าพูดไปพร้อมกับร้องไห้ไปด้วยนักสืบบรูซที่เห็นแองเจล่าเริ่มเอออไปตามคำพูดของเขาทุกคำนักสืบบรูซก็เริ่มมั่นใจแล้วว่าแองเจล่าต้องโกหกปั้นเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมา มันไม่มีหรอกปีศาจซาตานหรือว่าพวกลัทธิแองเจล่าแค่สร้างสถานการณ์คำลวงขึ้นมาหลอกทุกคนเธอปั่นหัวใส่ความคิดเข้าไปให้ทุกคนเชื่อนักสืบบุตรที่ปิดคดีนี้ได้สักทีเขาก็เลยทิ้งสมุดเปล่าลงบนโต๊ะแทนคำบอกลาคำบอกลาที่เขาเสียเวลากับวัยรุ่นสาวที่เที่ยวหลอกคนไปทั่วแองเจล่าพอโดนจับตอแหลได้เธอก็เลยขู่นักสืบบูธถึงเรื่องที่ทั้งสองคนจูบกันเมื่อวันก่อนแต่บรูซก็ไม่แคร์เขาไม่สนใจด้วยซ้ำเพราะคำพูดของเธอมันไร้ค่าส่วนเรื่องของเน็ตบิดนั้นบูธก็รู้ความจริงแล้วด้วยก่อนหน้านี้เธออยากหนีออกไปจากที่นี่เธออยากหนีออกไปจากครอบครัวของตัวเองเธอจึงไปขอความช่วยเหลือจากเด็ดบิดโดยสิ่งแลกเปลี่ยนนั้นก็คือร่างกายของเธอแต่พอเธอไม่ได้สิ่งที่เธอต้องการเธอจึงสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อโจมตีเด็ดบิดใช่หรือเปล่าความจริงมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมแองเจล่าแองเจล่าพอโดนพูดความจริงอัดใส่หน้าเธอก็เถียงอะไรไม่ออกเลยสักคำ หลายวันต่อมาแองเจล่ากับหลวงพ่อก็เรียกนักข่าวเข้ามาสัมภาษณ์ถึงเรื่องคดีของตัวเองแองเจล่ายังคงยืนยันว่าปีศาจนั้นมีอยู่จริงๆบนโลกถึงแม้ว่าทางตำรวจจะไม่สืบต่อแล้วแต่ว่าตัวของแองเจล่าก็ยังคงยืนยันว่าสิ่งที่เธอพูดออกมานั้นคือความจริงขณะเดียวกันด้านนักสืบบูธเขาก็ได้เข้าไปคุยกับจอห์นพ่อของแองเจล่าเพราะว่าตอนนี้จอห์นไม่มีความผิดเลยสักอย่างจอห์นสามารถออกไปจากคุกเลยก็ยังได้ลูกสาวของคุณแองเจล่าคงเอาเรื่องทั้งหมดมาจากหนังสือมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับปีศาจที่เธอชอบอ่านแต่ว่าจอห์นก็ไม่อยากออกไปจากที่นี่เพราะถ้าจอห์นออกไปแองเจล่าก็จะถูกผู้คนตราหน้าว่าเป็นคนตอแหลทางเดียวที่จอห์นในฐานะพ่อจะสามารถช่วยลูกสาวได้ซึ่งนั่นก็คือการที่จอห์นต้องยอมรับสารภาพยอมรับสารภาพทั้งที่ตัวเขาไม่ได้ก่อความผิดจอห์นคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดมันน่าจะเกิดจากตอนที่ภรรยาของจอห์นตายตอนนั้นจอห์นเป็นคนที่ติดเหล้าเป็นอย่างมากเขาติดเหล้าจนทำให้เมียต้องตายลูกสาวอย่างแองเจล่ากับลูกชายก็เลยโทษว่าความผิดนั้นเป็นของผมผมเป็นคนผิดเองที่ทำให้ครอบครัวต้องมาเจออะไรแบบนี้ฉะนั้นแล้วจอห์นจึงอยากขอร้องนักสืบบรูซขอร้องให้จับเขาเข้าคุกนั่นแหละถูกต้องแล้วล่ะขอให้ผมรับสารภาพแล้วคุณไม่ต้องไปยุ่งกับลูกสาวของผมอีกต่อไปเลยได้หรือเปล่าส่วนด้านนักสืบบูธพอได้ฟังแบบนี้เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ในเมื่อมันเป็นความต้องการของจอห์นถึงแม้ว่าเขาจะต้องติดคุกตลอดชีวิตจอห์นก็ยินดีจะรับโทษถ้าหากการรับโทษในครั้งนี้จะทำให้แองเจล่าหายโกรธขึ้นมาบ้างความโกรธที่ทำให้แม่ของเธอต้องตายถึงตัวของบรูซจะรู้ว่าจอห์นนั้นบริสุทธิ์รู้ทั้งใจว่าแองเจล่านั้นเป็นเด็กเลี้ยงแกะแต่หัวใจของพ่อที่อยากปกป้องลูกมันเป็นหัวใจที่บริสุทธิ์มากๆแม้ในอดีตจอห์นจะเคยเป็นขี้เหล้าแต่ตอนนี้สิ่งเดียวที่เขาจะทำให้แองเจล่าได้คือการทำให้แองเจล่านั้นเป็นคนดีต่อไปส่วนพ่อชั่วๆอย่างเขาก็ขอรับบทเป็นคนเลวอยู่ในคุกนี้ไปตลอดกาล แล้วเรื่องราวของ Regression สัมผัสผวา ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ